สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วผู้สืบตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายาญารินทัศนีเทวี รวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรองค์เทวดากายเพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะ แล้วก็เป็นประธานการสร้างองค์ท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะณวัดแสนสุขจังหวัดชลบุรี ตอนนี้หน้างานเนี่ยก็มีพระองค์ท่านประทับอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เป็นส่วนของการสร้างองค์พญานาคขนาด ฐานของท่านนะคะ องค์พญานาคเก้าเศียรหรือพระญาณบารมีทั้ง9นะคะ ผู้ที่จะเป็นขุมกำลังเลยนะคะ ในการที่ช่วยเสด็จพ่อในการช่วยเหลือลูกหลานของท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นคำถามที่ว่า เป็นคนเจ้าความคิดนะคะ รู้ตัวและก็พยายามแล้วที่เรารู้แล้วแหละว่าจิตเราเนี่ยสติเราเนี่ยไม่มีกำลังพอที่จะเท่าทันจิตที่ผุดนึกคิดเพราะมันเร็วมากนะคะ แล้วก็พยายามแล้วที่จะเอาจิตเนี่ยถอยมาดูกายนะคะ แต่มันเหมือนกับว่านิสัยความเคยชินเนี่ยมันก็จะไล่ไปตามรู้ไล่ไปตามรู้ดูจิตอะนะคะ รู้ดูจิตดูความรู้สึกเนี่ย แล้วก็เผลอไหลหายไปเลยนะ <laughs> หายไปเลยอย่างเงี้ยหรือคือเราพยายามแล้วนะคะ คือมันเหมือนกับความคิดเนี่ยมันผุดขึ้นมาแล้วมันก็ลากเราไปอะเนี่ยแต่ความรู้สึกลากเนี่ยเรารู้สึกว่าเราถูกลากไปแล้วนะคะแล้วจะต้องทำอย่างไรดีนะคะ คือ จริงๆเนี่ยนะคะคนที่จะดูจิตได้เนี่ยเหมือนกับภาษาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็คือต้องมีวิหารธรรม คือจิตเราต้องมีเครื่องผูกอะเครื่องอยู่อะนะคะ บางคนก็บอกว่าทำสติปัฏฐานเนี่ยมันก็ไม่ได้เลือกฐานใดฐานหนึ่งเป็น ฐานเขาเรียกว่าเป็นคือวิหารธรรมของนักภาวนาที่ปฏิบัติแบบวิปัสสนากรรมฐานก็คือปัจจุบันขณะนั่นแหละจิตที่ตื่นรู้อารมณ์ปัจจุบันนั่นแหละเป็นวิหารธรรมอันนี้ทีนี้มันทำได้ตลอดหรือเปล่ามันก็ทำไม่ได้ <laughs> พ่อแม่ครูบาอาจารย์บางท่านจึงประยุกต์นะคะให้มีฐานสมถะอย่างเช่นพุทโธหรือว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยนะคะ ก็ ฐานกายนะคะแต่จริงๆเนี่ยเวลาที่เริ่มปฏิบัติวิปัสสนานะคะคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ให้ดูพองยุบนะดูพองยุบไม่ได้ไปดูลมหายใจนะคะแต่ดูสิ่งที่เป็นผล มาจากลมหายใจเนี่ยลมหายใจเข้าท้องมันพอง ออกท้องยุบเป็นส่วนมากนะเป็นส่วนมากอันนี้ต้องไปดูกันเอาเองนะคะว่าระบบร่างกายเรามันเป็นแบบไหนนะคะ ก็ไม่ได้ให้ไปดูจิตเลยเหมือนกันนะคะเพราะมันยังไม่ตั้งมั่นแล้วจิตมันเร็วอย่างที่เนี่ยก็คือคนคือเป็นคำถามของคนที่ดูจิตคือรู้แล้วแหละว่าอะไรมันเป็นอะไรแต่ว่ากำลังมันไม่พอนะคะ ทีนี้พยายามมาดูที่กายแล้วนะคะแล้วมันก็ยังไม่อยู่นะคะตรงนี้เราต้องคือมันไม่มีวิธีแก้ไขอะไรที่มันแบบคลิกเดียวอ่ะมันไม่มีนะคะมันมีแต่เราต้องพยายามต่อไปนะคะพยายามมันไหลไปหายไปเลย รู้ตัวเมื่อไหร่ก็กลับมาดูกายดูกายบ่อยๆให้จิตมันติดอยู่กับการอยู่รู้สึกกายเนี่ยรู้สึกกายมันไม่ได้คิดมากอะไรก็แค่รู้สึก นะคะรู้สึกเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยนะคะมันก็คือแค่ คือในขณะที่จิตเรารู้อะไรอย่างหนึ่งอย่างเช่นรู้การเคลื่อนไหวของกายนั้นมันก็ไม่ได้คิดแค่นั้นเองนะคะแค่นั้นอ่ะมันก็เลยมันพักพอมันได้มันก็พักแล้วก็ยังตื่นดูมันพักไปในตัวนะคะมันก็ไม่ได้เชิงพักตลอดเหมือนกับเราจะเดินสมถะหรอกนะคะเพราะว่านี่ก็ยังรู้การเคลื่อนไหวที่มันไม่ได้เป็นอย่างเดียวอยู่นะคะการเจริญสมถะมันผูกไว้กับสิ่งเดียว แต่นี้มันก็ยังผูกกับการไปมาจับนู่นจับนี่หรืออะไรมันก็จิตมันก็ยังตั้งมั่นอยู่นะเนี่ยแต่ว่ามันก็คือแค่มันไม่เหนื่อยมัน <laughs> เหมือนการไล่ตามความคิดแค่นั้นเองคือเวลาดูจิตจริงๆมันก็ไม่ได้ไล่หรอกนะคะมันคือมันโผล่อะไรมาก็คือแค่ดูแต่ทีนี้เรามักจะไม่ทันกับกระบวนการที่มันเคยชินนะเราคิดไปเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยจิตมันก็ไม่ได้ตั้งมั่นมาตื่นรู้ดูความคิดหรือความรู้สึกนึกคิดที่มันผุดมันโผล่เราก็ไม่เห็นเกิดดับไม่เห็นไตรลักษณ์ไปกับมันเลยอย่างเงี้ยนะมันก็เลยทำให้การดูจิตของเราเละตุ้มเป๊ะนะคะก็ไม่เป็นไรก็ อย่างที่บอกว่าการที่ พยายามมาดูกายนะคะแต่ว่ามันยังไม่ได้ดั่งใจเราก็อันนี้ก็ยังเป็นกระบวนการอยู่เราก็ต้องฝึกต่อไปนะคะก็ต้องใช้ความอดทนต้องใช้ความเพียรต้องใช้ความพยายามนะคะแล้วก็การต่อเนื่องเนี่ยคารวะเราจะมีจุดอ่อนตรงนี้นะคะในความต่อเนื่องมันก็ คือเราต้องแบ่งอะนะคะแล้วส่วนใหญ่แล้วมันก็ไปกับการทำงานไปกับการคิดไปกับอะไรที่ บางทีเราการคิดเรื่องงานเนี่ยนะคะเราเลยเถิดอะนะเราเลยเถิดเอาว่างี้ดีกว่านะคะคิดเรื่องงานแล้วก็มันก็จะมี คนนู้นคนนี้อะไรอยู่ในการงานหรืออะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราเลยเถิด ตรงนี้มันก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าข้อดีมันก็คือว่าเราเขย่ากิเลสให้เรารู้อยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะตัวอัตตานะคะขัดอกขัดใจกระทบกระทั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะเห็นกิเลสของตัวเองชัดมากเลยชัดชัดซะจนหมดแรง <laughs> อย่างเงี้ยเป็นต้นมันก็เป็นข้อดีข้อเสียนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราก็ควรจะชาร์จแบตบ้างนะเข้าไปวัดหน่อยไปปฏิบัติต่อเนื่องสักหน่อยนะเอาแรงมานะคะ มาปฏิบัติข้างนอกที่มันไม่ได้มีความต่อเนื่องให้ใจเรามันได้พักหรือว่าจริงๆแล้วนะคะถ้าเกิดเราหาเวลาดีจริงๆนั่งดูทีวีเงี้ยเก็บกลับบ้านได้ไหมจริงๆเราไม่มีความสัปปายะคือถ้าพูดถึงอ่ะ สัปปายะจริงๆก็เราหายากเนาะเราฆราวาสถ้าสัปปายะจริงๆเราก็ควรไปบวชแต่ถ้าเรายังไปไม่ได้ใจไม่แข็งพอบารมียังไม่ได้บุญคนจะไปบวชเนี่ยต้องมีนะคะอันนี้เราก็ต้องจัด เขาเรียกว่าจัดใน ชีวิตของเราให้มันสัปปายะที่สุดอย่างเช่นไปกับเพื่อนก็ไม่ไป <laughs> พี่มินไม่ไปไหนดีที่ครอบครัวเป็นประมาณชอบอยู่บ้านเหมือนกันเนี่ยก็ไม่ได้ชวนกันไปเที่ยวมีเวลาอยู่บ้านนะถ้ามันไม่ได้เป็นจำเป็นจริงเป็นธุระบุญเป็นอะไรและบุญก็ไม่ได้ไปทุกไม่ได้เป็นคือบ้านเราไม่ได้เป็นทัวร์บุญนะคะ คือไม่ได้ไปทุกที่ที่มีบุญก็จะไปแค่เฉพาะบุญของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะนี่มันเป็นเรื่องของความกตัญญูแล้วแหละเราจะเน้นปฏิบัติเหมือนกันเราชอบอยู่บ้านนะคะอยู่บ้านอยู่คนละมุมไปเลยนะมีนะดูจิตจะดูจิตดูใจจะมีสภาวะเปราะบางอะไรก็แยกกันคนละมุมนะก็เป็นอย่างนี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าแล้วก็มีดูหนังนะเพราะเราเลี้ยงลูกหรืออะไรอันนี้คือชีวิตประจำวันของครอบครัวพี่มินซึ่งเรามีทิฏฐิตรงกันนะคะก็ค่อนข้างมีเขาเรียกว่าอะไรนะชีวิตความเป็นอยู่ที่สอดคล้องอ่ะมันเลยดีอะนะคะมันก็เลยดีอันนี้ก็เป็นบุญอย่างนึง <laughs> ที่ครอบครัวของเราเป็นแบบทิศทางเดียวกันนะมันก็เลย ยังไงอะอยู่กันแล้วมีความสุข นะคะเนี่ยตรงเนี้ยเราก็ต้องจัด เขาเรียกว่าจัด ความสัปปายะให้กับตัวเองนะคะไม่ดูหนังฟังเพลงหรืออะไรที่เราไร้สาระหรือนั่งจิ้มเฟซจิ้มอะไรเนี่ยเราก็เรียกคืนเวลาที่เราควรจะเอามาภาวนานะคะให้กับตัวเราเองยังสร้างสติของตัวเราไม่ได้ก็เปิดเทปพ่อแม่ครูบาอาจารย์นำนะคะเริ่มสงบเริ่มเชื่องจิตเริ่มเชื่องเริ่มศรัทธามีหรืออะไร ก็ค่อยเดินจงกรมนั่งสมาธิอย่างเงี้ยนะคะก็ทำแบบเนี้ยนะคะคือความพยายามมันต้องมีความพยายามนะคะมันไม่มีอะไรง่ายๆ เราอยากได้ของสูงเช่นพระนิพพานเราก็ต้องเป็นคนที่จริงจังนะคะแล้วก็จริงใจที่จะฝึกตนเองอันนี้ก็คือเป็นสิ่งสำคัญเลยอันนี้พี่เม่นก็ขอฝาก คลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะในเรื่องของการพยายามนะคะให้จิตกลับมามีวิหารธรรมหรือจิตตั้งมั่นผูกไว้กับสิ่งที่ดูง่ายๆอย่างเช่นกายนะคะอันนี้ก็เห็นด้วยแล้วก็แต่ต้องใช้ความอดทนความพยายามต่อไปอีกนิดนึงนะคะจนมันไม่มีอะไรได้ดั่งใจแล้วมันไม่มีอะไรที่ฝึกกันง่ายๆโดยเฉพาะเรื่องใจนะคะดังนั้นก็ต้องอดทน นะคะใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกร็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะแล้วก็ IG เกร็ดแก้วนาคาเทวานะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ